ขอลงตรงนี้เหรอครับ
ขอบใจมาก เล่นบอลด้วยกันป่าว
ขอบใจนะที่ชวน มีนัดกับหมอว่ะ นี่เป็นการถูกชวนเล่นบอลครั้งแรก ไม่เคยมีใครชวนผมเล่นหรอก
ขอบใจจ้ะ
ภูมิใจจังที่ได้ดูแลยายแบบนี้ เพราะปกติขนาดหายใจยังเจ็บเลย แต่ก่อนนี้ผมไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะจะบอกให้ คำที่หมอพูดบ่อยที่สุดตั้งแต่ผมเริ่มรักษาคือ ผมจะได้ใช้ชีวิตตามปกติ
อ่าดีครับอ่ะคุณยายนั่งนะ
สวัสดีครับ
อ่าดีน้องแม็กเป็นไงน้องแม็กปกติหรือยัง
ปกติดีแล้วครับ ผมเข้าใจความตั้งใจของหมอแล้ว ชีวิตที่เป็นปกติ นี่แหละชีวิตที่มีความสุข